แย่ ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกทุกท่านกันอีกครั้งนะครับผมอยู่กับผมพจแมนคนเก่าคนเดิมเพิ่มเติมคือเปลี่ยนฆาตกรเล่นอีกแล้วอ่ะก็มันเหลือตัวเดียวอะนะก็เอามาเล่นซะหน่อยตัวที่ผมจะเล่นวันนี้ก็คือนี่เลย Hitchhiker เป็นตัวละครที่ชื่ออ่านยากที่สุดแล้วผมว่าวันนี้ผมจะมาเล่นสายที่แบบว่าถ้าเขาเหยียบ trap ขึ้นมาเนี่ยผมจะเอาเขาให้ตายตรง trap เลยอะอารมณ์แบบตีไม่สนค่าความเหนื่อยของเราเลยอะเอาให้แบบพอเราเหนื่อยปุ๊บเขาตายแล้วอะไรเงี้ยเขาก็จะแบบร้องโอ้โอ้ทรมานโอเคเรามาดู perk แรกกันก่อน perk แรกเนี่ยมีชื่อว่าโอ้โหชื่อโคตรยาวเอ่อ Hysterical Strength กูก็ดูมีความรู้ดีว่ะซึ่งไอ้ perk เนี้ยมันจะทำให้เวลาเรา stamina เหลือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราจะตีแรงขึ้นอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เน้นแบบตีไม่สนลูกใครไงยิ่งเราใกล้เหนื่อยเราก็จะยิ่งตีแรงขึ้นสองก็ Feral เพิ่ม stat การโจมตีให้มันแรงขึ้นเข้าไปอีกนะเพราะว่า Hitchhiker เขาตีไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ base เขาแล้วอ่ะส่วนอันที่สามจะเป็น perk unique ประจำตัวนะก็ชื่อว่า Venom มีความสามารถในการเมื่อเขามาเหยียบ trap เราเนี่ยเขาจะเสียเลือด หนึ่ง เอช พี เป็นเวลา สิบห้า วิแบบพอเหยียบปุ๊บเลือดไหลเลือดไหลเขาก็จะเล่นได้ยากขึ้นนะเพราะว่าต้องวิ่งไปหายาส่วนในด้านของ skill เนี่ยผมจะอัพมาเป็นทำให้ trap เรามี damage มากขึ้นแล้วก็อีกอันนึงจะทำให้เขาออกจาก trap เรานานยิ่งขึ้นเข้าไปอีกผมยังอัพไม่ถึงเวลสามถ้าเวลสามแล้วผมจะอัพไออันซ้ายสุดอ่ะมันจะทำให้เพื่อนทุกคนเห็น sur ที่เขามาเหยียบ trap เราอะนะซึ่งผมว่าดีมากมาในส่วนของ stat เมื่อเราบอกว่าเราจะ burst เขาให้ตายเวลาเขาเหยียบ trap เราก็ต้องอัพแต่ damage เลยก็เดี๋ยววันนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวเชิญรับชมรับฟังกันได้เลยครับ Let's getting on เข้าเกมมาแล้วนี่ดูตัวมันตลกอะตัวเนี้ย โอ้เราเกิดหน้าบ้าน หวังว่าเพื่อนจะเปิดแบตเตอรี่ให้นะ แต่ผมเดินเก็บเลือดก่อนแล้วกัน เริ่มเกม ปู่ยังไม่ตื่นด้วย เออเรามีกับดักนี่หว่าเดี๋ยวผมวางกับดักเลยก็ได้ กับดักนี่มันมีทริคอยู่ต้องวางตามทางที่แบบเนี่ย แบบเนี้ย กำแพงอะไรเงี้ยที่เขาแบบ เดินมาแล้วแบบโอ้แย่เขาโดนเต็มๆเลยเขามองไม่เห็นไง บางทีวางตรงๆเขาก็แบบเดินเบี่ยงไงเบี่ยงซ้ายอะไรเงี้ยส่วนใหญ่คนที่เขาเล่นเป็นเขาก็จะแบบ หาทางเบี่ยงเอาอะ เริ่มเกมก็ไม่มีอะไรเดี๋ยวเราเดินเก็บเลือดไปเรื่อยๆก่อนแล้วกัน ตรงนี้ไม่มีเลือดเฉยเลย มันน่าจะมีอีกถังหนึ่งหลังบ้าน โอ้ตรงนี้มีอีกอันหนึ่ง ปู่อยู่ตรงไหนเอ่ยตานี้ ปู่น่าจะอยู่ห้องนั่งเล่นนะ เดี๋ยวเราเก็บถังตรงนี้ก็น่าจะเต็มแล้วครับ เลือดเต็มถัง อาปาจะเฮ้อปู่ตื่นพอดีเลย เขาน่าจะขึ้นมาแล้วแหละผมว่า อาจจะยังไม่ขึ้นก็ได้อาจจะยังแบบแค่เปิดประตูได้เนี่ยยังอยู่ข้างล่างอยู่ ปู่ครับ หนูมาแล้ว ผมไม่แน่ใจว่ามันเวลอัพหรือเปล่า ตัวนี้มันเหมือนเก็บเลือดได้น้อยๆ ไม่ได้เอาสายเก็บเลือดมาด้วย หนูขาดนิดเดียว อุ้ยมีคนเดียวกับดัก ฮ่าฮ่าอืมหนึ่งทีสองทีไปไหนจ๊ะเรียบร้อยเลย <laughs> มันไม่มีที่ไปเมื่อกี้เขาพยายามจะวนแต่มันวนไม่ได้ ที่มันที่มันแคบ เรียบร้อยหนึ่งคน เหลืออีกสามครับผม แต่เมื่อกี้มันเหมือนมีอีกตัวหนึ่งนะ ผมว่ามันมีคนเว้ย ผมเซตกับดักใหม่ก่อน กับดักนี้ work กับดักตรงนี้ใช้ได้เลย วางไปอันเดียวด้วย ปูครับ มารอบสอง เชิญดื่ม เสียงมันดูอร่อยนะเสียงปูอ่ะ โอ้โห ขาดนิดเดียว จะเวลสองอยู่แล้ว เหมือนที่ใส่เลือดเราน้อยไปหน่อยอ่ะ ผมยังไม่ได้วางกับดักเลยอ่ะ วางไปอันเดียวเอง โอ้ ฆาตกรเกมนี้เป็นอย่างนี้ทุกคน เจอตีก่อน ไม่รู้ใครไม่สนใจตีก่อน เดี๋ยวผมขึ้นมาดูฟิลดีกว่า ไม่แน่ใจว่าฟิลเกมนี้เกิดห้องไหน ตรงนี้หรือเปล่า ไม่ใช่ งั้นน่าจะเกิดทางซ้ายฝั่งนู้นครับ ด่านนี้มีที่เกิดฟิลอยู่สามที่อะนะ ด้านบนหมดเลย น่าจะห้องทางซ้ายมือ โอ้โห ข้างล่างอะไรวะน่ะ มีใต้ดินสองคนแล้วก็ชั้นหนึ่งอีกคนหนึ่ง เดี๋ยวค่อยไป เดี๋ยวค่อยไป อ๋อนี่ไงฟิลอยู่ตรงนี้ ผมวางกับดักเลยละกัน เขาจะได้เดินมาแล้วแบบเบ๊ะไม่ทันรู้ตัวเราจะได้เดินมาฟาดเขาแบบฟรีๆนะ เดี๋ยวนี้หลังๆคนมันรู้ว่าแบบออกฟิลมันง่าย ฆาตกรไม่ค่อยโซนนี่ ผมวางกับดักไปเลย เฮ้ยผมได้ยินเสียงว่ะ ขวา นี่ไง โอ้โห ลงไปกองกับพื้น มันเป็นรีแลนด์มันชนได้ ไปไหนแล้ว มันทำผมลงไปกองกับพื้นเลยเมื่อกี้ หายเลย มันเป็นนินจาปะเนี่ย หายไปไหนวะ ไม่แน่เขาอาจจะลงไปข้างล่างนะผมวางกับดักมันตรงเนี้ย เขามาขึ้นมาแล้วแบบโอ้ยเสียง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  คนโดดหน้าต่าง ไม่ได้วางอีกกับดักไปไหน ไหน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  ฝั่งนู้นเหรอ เขาโดดหน้าต่างฝั่งนู้นเหรอ ไม่แน่ใจครับ อาจจะใช่ แต่ฝั่งนี้โดดหน้าต่างไปมันก็ออกไม่ได้นะ ไม่แน่ใจว่าลงบ่อน้ำหรือเปล่านะ เดี๋ยวผมหาที่วางกับดักเพิ่มดีกว่า ไอ้พวกทางจูกทั้งหลายเนี่ย เดี๋ยวมันทำแบบ ทำมันจูกช่ำแล้วผมฆ่าไม่ได้อีก เดี๋ยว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 มึงใครเนี่ย หยุดก่อนหยุดก่อน <laughs> มึงวิ่งอย่างนี้เลยอ่ะ วิ่งไม่เกรงใจว่ากูเป็นฆาตกรเลย โดดหน้าต่างโดดหน้าต่าง ไปเร็วไปเร็ว มาแล้วลุกทันปะโอ้โหลุกทันด้วย เขาโดดบ่อน้ำแน่เลยข้างหน้ามีบ่อน้ำมันหนึ่ง ขอขอฮิตหนึ่งได้ไหม อืม ฝากรอยแผลเป็นหนึ่ง step มันวิ่งไม่กลัวเลย มันก็เห็นนะว่าผมนั่งวางกับดักอยู่นะวิ่งผ่านหน้าไปเฉยทำเหมือนไม่มีตัวตน นี่คนเล่นฆาตกรเกมนี้เป็นอย่างนี้ทุกคนเลยนะ เจอเพื่อนฟันไว้ก่อน อารมณ์แบบเจออะไรเคลื่อนไหวตอบโต้ระบบตอบโต้อัตโนมัติ เดี๋ยวผมจะลงไปเช็คข้างล่างเลยนะ ไปต้อนให้เขาแบบเล่นยากหน่อย เดี๋ยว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  ยินเสียงอืมอยู่นั่นอยู่นั่น น้องลีแลนสุดหล่อของพี่ อืมหนึ่งที เขาไปเอามีดมาตอนไหนวะ อืมอืมรัวกว่าครับผมกดรัวกว่าเรียบร้อยตายเลยนิ้วพี่มันรัวยิ่งกว่ากระสุนปืนกลอืม เหลืออีกสองคน รัวคีย์บอร์ดแทบพัง โอกาสน้อยนะที่เขาฆาตกรจะแบบ encounter ชนะส่วนใหญ่คนก็จะชนะ อันนี้คือส่วนน้อยมากๆอันนี้น่าจะครั้งที่สองในชีวิตมั้งที่ผม encounter ชนะเนี่ย เดี๋ยวเอาเลือดไปให้ปู่ดีกว่า มีอยู่หน่อยนึง เผื่อเดินตามทางไปเก็บเพิ่มด้วย เหลืออีกสองคนผมไม่รู้ว่าเขาอยู่ไหนนะ อาจจะต้องรีบทำให้ปู่เลเวลห้าแล้วก็จะหาได้ง่ายขึ้น
Too bad Grandpa ain't
ข้างหน้ามีถังหนึ่ง โอ้เพื่อนใส่นี่พอดีเลยเวลสี่ละ แต่ผมไปเติมปุ๊บเลเวลห้าเลย Leatherface เขาวิ่งลงไปเช็คข้างล่างละ แต่ผมรีบเติมไปเวลห้าเอ้าปู่ยังไม่หิว ปาโถ นี่รอแป๊บหนึ่ง หิวหน่อยเออเรียบร้อยเวลห้าแล้วครับ เขาเนียนไม่ได้ต่อไปแล้วยำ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 อร่อยไหมจ๊ะ อยู่ไหนนี่ไงใกล้ๆเลยใกล้ๆเลยมีข้างนอกคนนึงเอาคนนี้ก่อน อืมทำไมเขามีมีดกันทุกคนเลยวะ รัว รัวรัวรัวนิ้วไม่ทันไอ้นี่มันรัวกว่าไอ้นี่มันใช้นิ้วบ่อย ไปไหนแล้ว วิ่งซ้าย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  เอ้าหายไปไหนแล้ววะ ไอ้นี่มันล่ำเรียนวิชาโคโนฮะหายอ๋อลงไปข้างล่าง ผมจะไปหาไอ้คนตรงไกลๆก่อนละกันผมไม่รู้ว่าเขาออกแบตได้หรือยังนะ รีบไปก่อน ถ้าโชคดีเขายังไขประตูไม่เสร็จ ถ้าโชคดีกว่าคือเขาไม่มีพลิกล็อก ทันเปล่าเขาเปิดแบตแล้วอยู่ซ้ายเดี๋ยวผมไปดูแบตก่อน ทันเถอะ เขาน่าจะไม่มีพลิกล็อกนะ น่าจะไปหาอยู่ โชคดีไป แบตยังเปิดไม่ได้ ไปดูประตูก่อนนะเขายังไม่ได้เปิดจริงด้วยวางกับดักไปเลยละกัน เขาจะได้เดินมาแล้วเบ๊ะตีนแตก หวัดดีครับไปไหนประตูมันยังไม่เปิดอีหนูอืมอืมอันนี้มันอึด จะตาม ฟันไม่ถึงมือสั้น ผมยังไม่ตามดีกว่าว่ะ ผมไปเปิดแบตก่อนดีกว่าไหมเปิดแบตก่อนดีกว่า ตอนนี้เราได้เปรียบแล้ว เดี๋ยวน้องๆก็บอกโหทำไมพี่ไม่ตามวะอันนี้มันสำคัญกว่าไง เอาแค่เขาแบบเจ็บๆไปให้เขาต้องไปวิ่งหายา ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวเขาเรียกเพื่อนอีกคนมาออกด้วยเหรอจะซวยเอาผมว่าเพื่อนน่าจะไล่อยู่นะ ไอคอนนี่อ่ะ อ๋อนี่ไงตายพอดีเลยงั้นก็เหลือแอนนาตัวเดียวไอตัวเมื่อกี้เลย ไปไหนแล้วเอ้า เขา disconnect เหรอ สงสัยแบบดุเกินไงยังไงก็ จี จี ครับเดี๋ยวไปดูกันที่เกมที่สองกันเลยดีกว่าไป แล้วลืมอัดไง ตอนเริ่มเกมเมื่อกี้ผมวางกับดักไว้ตรงเครื่องปั่นไฟ เดี๋ยวเก็บเลือดไปด้วยแล้วก็เดี๋ยวค่อยเอาไปให้ปู่ ตามทางนี้ฝั่งนี้มันเลือดไม่ค่อยมีนะจริงสองสามถังได้มั้ง ข้างหน้าน่าจะมีอีกถังหนึ่ง ตรงนี้ ผมไม่ค่อยชอบด่านนี้เลยมันดูไกลกันไปหมดเลยอะ ตามยากมาก มองไม่ค่อยเห็นด้วยบางทีแบบได้ด่านนี้กลางคืนอย่างเงี้ย ปู่ตื่นแล้ว ด้านหน้าน่าจะมีอีกถังหนึ่ง เก็บไป ตรงนู้นไม่มี เดี๋ยวเอาไปให้ปู่เลยดีกว่า ล็อกด้วยจ้า ตรงนี้วางกับดักได้ เดี๋ยวนะมันอยู่ใกล้ปู่แล้วเหรอ ปู่ขึ้นมาเร็วมาก เดี๋ยววางกับดักตรงนี้ก่อนตรงนี้มันอ้อมไกลครับถ้าแบบไม่ได้วางกับดักไว้อะ
It always works.
เมื่อกี้อยู่ใกล้ปู่ มีคนอยู่ใกล้ปู่ เอาตายไปหนึ่งคน สวย อยู่แถวนี้แหละผมว่า นี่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  ไปไหนอ่ะอืมอืมฟันแบบ โจโจ้ฟันแบบรวดเร็ว เดี๋ยวเดี๋ยวมีคนหนึ่งใจเย็นขอฆ่าทีละคน เขามาเนียนตรงเออ ขอยืดเลย อันจูลี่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 อืม ตรงนี้มันมีโต๊ะอ่ะอืมอืมได้ไปสามแผล เจ็บอยู่เจ็บอยู่ผมว่า มันต้องอ้อมอ่ะโต๊ะตรงนี้มันยังไม่พัง Leatherface น่าจะยังไม่ได้ขึ้นมาจากแบบ basement เลย ด่านนี้ส่วนใหญ่คนชอบออกวาล์วกันคุณผู้ชม ต้องเช็คดีๆด้วยวาล์วมันอยู่ใต้ดินไง ด้านนี้ไม่มี วาล์วมันอยู่ใต้ดินแล้วเวลาเขาเปิดวาล์วอย่างเงี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันนั่งจุ่มปุกอะไรตรงนี้ตรงนี้มันไม่ใช่เงาอีหนูต้องรัวนิ้วอีกแล้ว วันนี้ต้องรัวนิ้วบ่อยอืมอืมอืมนิ้วพี่รัวอยู่แล้ว ไม่ทันโดนต่อยหน้าเมื่อกี้จะตายอยู่แล้วนะ ถ้าผมกดชนะนี่เขาตายแน่ๆเมื่อกี้ ตามต่อตามต่อ ไปไหนอ่ะ รอด้วย ไปไหนอืมหน้าจุ่มดินเลย นี่เกาหลังให้ไง ได้ข่าวว่าคันนี่ เรียบร้อยอีกหนึ่งคน น้ำแดงเต็มตัวเลย เอาเฮ้ยใจเย็นเป็นอีกแล้วเห็นไหมเหมือนที่ผมบอก เป็นทุกคนฆาตกร เจออะไรเคลื่อนไหวตีไว้ก่อน ดื่มให้อร่อยนะครับปู่ เออเอ้ยเสียงอ๋อ sissy ทำตกใจเลย ฝั่งนู้น น่าจะยังไม่มีคนไปนะผมเดินดูพวกกุญแจดีกว่าว่าปลดหรือยัง ฝั่งนี้ยังไม่ปลด ต้องไปดูอีกฝั่งหนึ่งด้วย อีกฝั่งหนึ่งก็ยังไม่ปลดครับ โอเคเขาไม่ได้มาฝั่งนี้แน่นอน ล็อกไป เก็บเลือดด้วย ฝั่งนู้นเคลียร์เพื่อน ตรงนี้มัน เป็นทางจูกได้ ผมว่าส่วนใหญ่อะคนมันจะเนี่ยคนมันจะเข้าทางเนี้ย โกดังเนี่ย วางกับดักเลยแล้วกันเอาไว้แบบ surprise motherfucker
Grandpa taught me this little trick.
ตรงนู้นก็ต้องวางนะที่จริงแต่ผมกับดักหมดแล้วไอ้รูข้างหน้าเนี่ย มันอ้อมไกลมาก เดี๋ยวทยอยเก็บเลือดไว้ให้ปู่เรื่อยๆแล้วกัน ยิ่งปู่เวลห้าเร็วเท่าไหร่เรายิ่งได้เปรียบครับอู้ฝั่งนี้ไม่มีเลือดเฉย ตรงนี้อ่ามีถังนึง อร่อยเหาะอร่อยเหาะ แล้วก็ด้านนี้จะมีอีกถังอุ้ยไม่มีเฉย ตรงนี้ก็ได้ โอ้โหศพที่เราฆ่าเมื่อกี้
Why I gotta do everything in this family?
เหลืออีกคนเดียวปะ น่าจะเหลืออีกคนเดียว ผมมาเลือดไปให้ปู่ก่อนดีกว่า น่าจะเวลสี่แล้วแหละ ตรงนี้เก็บไปยังว่า อุ้ยตรงนี้เปิดเฉย เขาไปแล้วเหรอ เพื่อนอยู่เปล่า อ๋อเพื่อนอยู่ เพื่อนน่าจะลืมล็อกครับ ไม่น่ามีปัญหา แต่ไปเก็บ เลือดโกดังด้านซ้ายนี่แล้วผมไปให้ปู่ละ น่าจะเวลสี่ละ วืบ มาแล้ว เอาเลือดมาเสิร์ฟแล้วครับ ผมกลัวเขาเนียนออกทางนั่นจัง ทางไอ้ generator อะ แต่เมื่อกี้ดูล่าสุดเหมือนยังล็อกอยู่นะ คิดในแง่ดีอาจจะยังไม่ไปก็ได้ รีบเอาให้ปู่เวลห้าดีกว่า เดี๋ยวต้องรีบเก็บเลือด เพื่อนช่วยทีสิ เพื่อนไม่ช่วยเลย โอเค
Downright spry.
เวลห้าแล้ว
Killing.
เมื่อกี้เก็บเลือดนานมาก ไม่มีใครช่วยผม นู่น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 โอ้ไปฝั่ง generator จริงด้วย แต่ผมวางกับดักไว้นะ รีบไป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  ทันปะวะ ขอให้ทันเถอะ ผมมีกับดักอันนึงอะตรงเครื่อง generator เลยอะ
Well, I'm sick of eating.
รีบๆหน่อย
We gotta find
อุ้ยเขาเดินเขาเดินกับดักอยู่ อืมกับดักนี้ได้ใช้ ไปไหนจ้าอีหนู อืม จุ่มดินไปเลย ทันพอดีครับ ดีที่เราวางกับดักตรงนี้ไว้นะ โอ้ยซอสมะเขือเทศกระจาย เย้ ค่าสาม ก็สำหรับวันนี้ผมคงต้องลาคุณผู้ชมไปแค่นี้ก่อนนะครับผม อันนี้เป็นฆาตกรตัวสุดท้ายแล้ว เดี๋ยวผมจะเริ่มทำของฝั่งเซอร์บ้างแล้ว ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ละกันนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าฝั่งเซอร์จะกาวขนาดไหนนะ โอเค ไว้เจอกันครับ บ๊ายบาย